สวัสดีครับนี่คือรายการ s.e tv gamer ผมสาว นี่คือเซิร์ฟเวอร์ s.e tv gamer ใครที่เข้า ช่วงแรกๆโปรโมทเซิร์ฟตัวเองนะช่วงแรกๆใครเข้าก็ มาเป็น ไม่ใช่ GM นี่ให้ game mode ฟรีถ้าใครขอนะ ถ้าใครจะ survival ก็ได้แล้วแต่ เซิร์ฟนี้ก็เพิ่ง ตอนแรกอะไรนะ ตอนแรกเขาเรียกว่า ตอนแรก ไปใช้เวอร์ชัน6 อะไรนะ ไปใช้ 5.2 แล้วลงไม่เป็นโอ้ยซอมบี้แล้วลงไม่เป็น ลงเซิร์ฟเวอร์ไม่เป็นลองมาดูคนอื่นดู เพื่อพี่เกมเมอร์ ดูลองดูคนหนึ่งจะมีคนสอนว่า 1.7.5 วิธีลงยังไง ลงเขาเรียก ลง Minecraft Server ใคร ช่วงหน้าจะมีMinecraft ช่วยกันเข้าด้วยนะครับแล้วก็ ช่วงหน้าจะมี Minecraft Server อะไรนะ Survival Server Minecraft s.e tv gamer Server Minecraft s.e tv gamer Survival ก็ได้ นะ ก็เดี๋ยวจะไม่เกินสปอยแล้วเดี๋ยวจะ ไปหา นะ นี่ก็จะเป็นเซิร์ฟผมที่เพิ่งสร้างได้เมื่อ 2-3 นาทีเมื่อกี้ เพิ่งทำได้โอ้ค่อนข้างจะเล็กนิดนึงแต่ เข้ามากี่คนก็ได้แล้วแต่เต็ม20นะเต็ม20ช่วงแรกจะเต็ม20ใครจะเข้ามาเดี๋ยวผมจะให้ IP ไว้ใต้ description แล้วก็ เดี๋ยวไปเจอกัน part หน้าก็จะทำโปรเจกต์ Survival นั่นแหละ ประมาณกี่ part ยังไม่รู้เลย ทำกับคุณบิ๊กกับคุณนั่นนี่นั่นนู่น เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟอะไรนะ ให้สร้างกันอะ ให้สร้างกันแบบให้สร้างกันเป็นเมืองเลยแล้วเดี๋ยวก็จะมี part เซิร์ฟเวอร์ survival server โอ้โหทองเยอะจังเลยเหล็ก พูดผิด ก็จะมีตรงเซิร์ฟนี้ก็จะเป็นให้สร้างแบบใหญ่กันเลยแล้วอีกเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟแบบให้คนเข้ามาคนแรกสร้างเป็น game mode หนึ่งสร้างเยอะๆเลยพออีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยว ก็ จะได้ให้เกมไอ้พวก game mode นั้นอะลองจะดูแต่ละคนดูคัดเลือกจะเป็น GM Admin พวกเนี้ย ดู ไม่ก็อาจจะใช้รายการผมเป็นแอดมินพวกเนี้ย ก็รอดูกัน โอเคโอ้ซอมบี้ก็เดี๋ยว ถ้าเกิดใครจะติดตาม ได้3ช่องทางก็มี Garena Skype แล้วก็เฟซ ได้ใต้ description นะ อย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์ ด้วยนะแชร์ให้เพื่อนดู นะ แล้วก็ กดไลค์ด้วย เพื่อจะได้ให้ทำคลิปหน้าต่อไป โอเคงั้น บายลาจากไปดูใต้ description กันด้วยนะถ้าใครอยาก รู้จักเซิร์ฟผมเยอะแยะโอเคบายลาจาก